เราอุกพ่อตายว่าไอ้เว้า แนวลงมักเมียเขา มันอุกเอาในใจอีอีพี ลานางเอ๋ย ผัวเจ้ามี อายบ่เอาสิขอเขา แม่นปานาม โอ้ยคนงาม โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโน เออเอ้ยโอ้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  ลานา สวัสดีครับ พี่น้อง ทั้งไลฟ์สดและพี่น้องทั้งหน้าเวที ศิลปินภูไทยครับพอมีมา กับพระเอกลูกเกอร์วงศิลป์และนางเอกแก้วนัตการ มือนี้พร้อมโดยพิธีกร ผู้น้อยนะครับ โอ้ยได้นางก้องมาก้องตะวนมาหามองมองจะเมียเจ้าของมาเที่ยวจงที่เบิดหน้าน่ะเอ้ยจะบ่สูงเกียรติจะเบิดอายจะซ้ำเห็นตัวตังหลงมาก็เก็บออกเมียเขาก็ใครเสียเป็นใจโกโรสนใจกันที่คันเต้าบางแน่ลาน่ะเอ้ยหัวจะมีกับแต่บ่แก้จบนะตังมออะไรตันมองเข้าใจว่าทั้งในมัดสุ่มแห่งไว้หัวหมอตอนตั้งใดตอนตั้งใดก็มีเมียสามีลาน่ะเอ้ยแม่เจ้าไปละหลีอยู่ทางตอนเจียวใดมาบ่ให้แต่ดอรุ่นนี้ขอคว่างภาษามาขอเจแม่พอติดเจียวแล้วหัวใจจังมายังตาสร้างขอไปนอนกับกับผัวหน่อยแต่คุณคุณบักไปถือว่ามีกับการกระทำประตูเสียหลังออกหมดอีกพอแต่ว่าสนใจน้ำแน่มักไม่ขอบ่ได้บอกกับแกมันข้างทาง ไอ้โอ้โยเป็นผู้พวงโยมีบ่วงคอยห่วงรถแห่ตำรวจที่คอยหาเวลาถึงคนลาหากันแม่รักกันก่อนที่มันจะแก่รักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ละยินตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ ลอยอี ขอบคุณครับ เป็นพิธีปิดไปต้องนำเดี๋ยวไปคนงามอย่างแต่บ่มียาเกิดมานั้นบ่เคยเห็นแค่หัวกับปาตัดจะดูมันมันแนวต่างแดงตบบ่มีบ่มีกาที่แห่งจะตายยันจะได้พอแต่ให้มีหากก็สองคันเสียทองสปีสกินกวกบ่เอาใจบ่เอาอย่ามาเบื่อได้ที่อย่าคนโดนโลกยังหมดภาษาคนคุณแต่ใจคุยไม่ได้พอตาหักหัวยาก็ปปีสาจะรับกำลังมาเลียงไอ้คนใจมาปากแก้วต้นหมักที่หาเขามาถึงลาเอ๋ยอย่าซ้ำซึมแต่ต้องใจเจ้าไม่นอกเป็นตัวสอดกับปีคนไข้ของเมียไผ่ได้นอนจะบอกขอกันด่วนคนปวดส่วนมีแม่ขอก็มีแต่ก็มีใจแบงหลุมมาแกงขอตัวเดินจะบอกก็ตูปีมาลายใจจีลายอย่าแล้วหลุมมันไม่ก็บอกก็โตก็ผักผักเตียยอมมันยอมมันมันยอม พอมีมาพ่อคู่ปรับครับ มือกอง บาวมอดนะครับ ปาดโทว่ามันไปอยู่ใส เมื่อกองพยีนี่ครับเมื่อกองศิลปินภูไท บาวมอดความเร็วสองสองร้อยกิโลหรือร้อยสี่สิบ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มักผู้หญิงกินเหล้ามักคนเมาต่อครับ ครับท่านนี้ลูก โอ้ยเดนางบอกกับคนผู้หญิงกินเหล้ายำมามาใส่ตาต่อทองงามไม่เด็กคนสวยนั่นดอกคนตาจ้องตัวเนตเลี้ยวบังแกนมันดังแกนเป็นใช่เดียมาบ่มีตัวเป็นตัวอาใช่ขอเบาใช่ขอเบาจะขอเมาน้ำนี้ใช่บางไหลแต่แต่จะกินเราก็มีกินเลือดเด่นใส่เสพบ้านเปอร์เซ็นต์ชีวิตสิมวนอันตักสิ ไม่ดินดื่มไม่เล่าขาวไม่ดินดื่มไม่เล่าขาวศึกมึงสาวๆชอบอะไร เบียร์สิงเบียร์ฉันเบียร์ไทยชอบอะไรขอให้บอก เบียร์บ้านน้องจะเติมต่อกินเราบางบางเถิดกินเถิดน้องนะบาดวางพัฒนาคนไทยหันมาปีสาวผู้นี้กินเองจะบางไหลแต่แต่ที่กินเราเมา คนผู้หญิงชอบเมา พอจีบเบาดื่มเหล้าวันนั้นสองคน ใครจะว่าให้คนสวยหน้ามน เราไม่สนสองคนเอามามวน ให้ว่าบอกคนอีลีดื่มเหล้าเมาเสียถ้าพี่ลุ่มทวน อายนี้จะคอยลดสวนไม่ให้เนื้อนวลล้มลงพื้น ดิน ขอบคุณครับ ไอ้สิเมาสิเมาไอ้บันไดถ้าจะขอหันจะขอมันแต่งานบอกอยากจะที่มันดูแลเก๋บ่เป็นนะเสียงสองกับสามสายตามองเห็นสว่างธรรมชาติของเราเกิดมานิสัยชีวิตชะตาที่หนาสุดที่มาเศร้ากันเย็นกว่ากันยังไงก็ภาษี เพราะเมาเมียมาสนุกดีเมื่อฟังมีความคิดเห็นตรงกันอันที่เราเมามาให้มวนกินก็ได้อวดกินน้อยอยู่ลุกดื่มสะบกยามวนทั้งสันดื่มสะบกยามวนสันจิตที่เฮาตกกันจะนั่งมาจะลืมใจ นั่งเมา จนลืมแจงเออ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  มาพ่อไม่เก่า ครับผมเศร้านะครับตอนนี้กำลังมีเสียงอยู่ระบบเสียงสุดยอดนะครับ ระบบไฟสุดยอด ระบบโซสุดยอดครับจากเสียงวิหค จากเสียงวิหคจากเสียงอีสาน ครับ พอวิ่งกับพระเอกนางเอกมาแจมมือนี่ เออกาบอกเขาไรต่อครับ เห็นอีกาบินมาผ่ากับนกเซ เสียงเจียวเจียวบอกว่าเขาลาเขาลา สาเทือนใจ อายแต่นกกันนาเขาลาเขาลาเมื่อบอกว่าหาเขา ผู้สาวเขาจิ้มให้คอยน้ำตาจนจอยแม่สาวน้อยก็บอกมา นั่งโองไห้อยู่บนคันเทนาฟังเสียงอีกา มันหงมา วอน วอน เสียงสะท้อนที่อยู่ที่เจ้าหญิงจากอายป่านนี้บ่ขึ้นให้สะอึกนั่งอยู่ก็เดี๋ยวเห็นอีกามาเพียวเสียวปีไปมองมองเจ้าของเจ้าของน้อยตาเขาบ่มาหาใครข้าจนไทยเขาบ่มา บอกเป็นยังเสียงดังมาจากต้นโพเดี๋ยวก็โผล่บินไปต้นว่าส่งเสียงต่างร้องไปมาต่างบอกว่าสัญญาหลงลืมตกซึมอยู่บนข้างเดียไม่อยากแต่ลูกนาบ้านนอกไปหลงเพลินในบางกอกคนบ้านนอกให้เฝ้าแต่รอบอกพ่อไอ้หนุ่มโลกานอยู่ด้วยกันผู้พันแน่น บอกลืมแล้วคำว่าแฟนเศร้าเป็นแสนพออยู่บานา กาเอ้ยกาเจ้าคงบินมาแต่ไกล หรือเจ้าเห็นเขาไปเก่งเขาร้ายบอกเราหนู กา สัญญาไว้ก็ไปหูบอหูบอนอเขารอแต่เจ้าคอยเฝ้ามองหาจนเลี้ยวหลังเดี๋ยวก็ขึ้นกลับไปแล้วใช้นอนหลับหลับฟังฟังกามาเนื้อเสียงดังแล้วอีกาให้เขาหูภาษาว่าก็ร้องอยู่บ้านมันโตบอกขั้นเป็นน้องบ่เป็นดังคือกาขั้นเป็นน้องบ่เป็นดังคือกาให้ก็ขึ้นมาสาดังสัญญาไว้ ดังสันเออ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  คุยอาไว้ เออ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  ขอบคุณแล้ววันที่มอบให้เด้อ ครับให้มาตัวไหนให้กลับขึ้นลอยเท่าพันเท่าผู้ที่เอารางวัลมาให้ พอวี่มือนี้นะครับให้มีเงินร้อยล้านก็แล้วกัน แต่ว่าผู้ใดพัฒนามาให้ก็แล้วแต่สิ้นสตาวาสนาไปมัน ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเมื่อสิเดียวพอมีการร้องแทบตักเวลามันหน่อยนะครับแต่ว่ายังยาวไกลศิลปินมากมายครับคำขึ้นนี้ทั้งเม่นจักรพันธ์กมาครับหมอลำซีคณะมาบวกกันเข้าขึ้นนี่ครับสุดยอดจริงๆนะครับเมื่อนี้มาเอาบุญนะครับบุญกฐินนะครับบุญกฐินพอหลอดครับผมวีระพงษ์ได้มาร่วมบุญมื่อนี้นะครับขอให้คุณแม่นกน้อยมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นหุบโพหมไส้ ของไอ้วงการหมอลำของไอ้ศิลปินตัวภาคอีสานนะครับได้อ่าเอื้อนว่าบูชาเคารพกราบไหว้นะครับเป็นประธานใหญ่ของปากีเครือข่ายที่ผ่านมานะครับศิลปินผู้ไทยอีกคณะหนึ่งอยู่ในภาคีเครือข่ายอยู่ในชมรมเดียวกันนะครับพี่น้องครับมีรักแฟนเป็นแฟนหมอลำศิลปินผู้ไทยมือนี้ผมมีงานนะครับโทรหาลูกลูกไปหา เมื่อก่อนนั่นก็บอกว่าพอว่างอยู่ตรงกันเป๊ะเลยก็ยังนัดกันไว้ก็เลยได้นำทีมพระเอกนางเอกมาหาพี่หาน้องมีไลฟ์สดของศิลปินผู้ไทยพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับอยากรู้ว่าลูกสาวสีมาอีหลีตีนะครับเสียมาให้กอดอีหลีว่าก้อยชลินีนะครับมาวันที่ยี่สิบเก้านะครับเสียมาแบบไหนนั่นสิเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับอยู่ในไลฟ์สดเมื่อนั้นฝากติดตามกะแล้วกันนะครับแฟนคลับสีอีสานแฟนคลับ แมนจักรพันธ์แฟนคลับนกพงศกรนะครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขับไปพอกันอยู่ที่วันที่ยี่สิบเก้า นะครับชมฟรีอยู่ที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์น้องก้อยจะขึ้นมาเวทีเมื่อนั้นจะได้ก็ตามสร้างฝากไว้ในกระกันลูกสาวคนใหญ่นะครับขันใหญ่ไปก่อนก็ต้องเป็นแอนอรดีเป็นเหมียวลัคนานะครับศิลปินที่เคยสังกัดอยู่กับผู้ไทยอย่างเช่นแอนอรดีก็จะเป็นมังอามเท ลา นางฟ้ากะโบทองกะสิคู่กับไปฮอตดีทวีศักดิ์อยู่ในชุดแรกของศิลปินผู้ไทยนะครับที่สร้างศิลปินขึ้นมาบ่าวนกนี่ก็เคยไปอยู่กับพ่อวีไปเป็นแดนเซอร์จับกลางเต้นนาแล้วลูกล้อแล้วก็ไปซีจุนปุยอยู่ในเรื่องสังทองงอปลาอยู่ห่วงเดียวกันกับฮอตดีทวีศักดิ์มณีสายบุญสายพ่อสายลูกสายเต่านะครับปลื้มที่สุดคือวันนี้มานั่งเบิ่งอยู่หน้าห้างนึกว่าเป็นสาวสักใหญ่รองนะครับน้องอายรองออกมาประทับใจที่สุดเลยขออีหลาดังๆเด้อนะครับพูนดังดังให้ใหญ่ที่สุดเท่ากับพุละซัมเมนกพุละนอกับเสียงดีแห้งนะครับพี่น้องไม่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำโอวีมาเมื่อนี้นะครับเมื่อสิบนิ้วกราบลงแถบตักขอเป็นพี่เป็นน้องนะครับอยู่หน้าเวทีเนี่ยอยู่ในสดน้ำฝ่า ศิลปินหน้าใหม่พระเอกใหม่นางเอกใหม่พอวีน้ำแน่กันแล้วกันเด้อครับผู้บ่าวคนนี้อยู่ที่อำเภอหนองสมจังหวัดอุดรจังหวัดเดียวกันแล้วสาวคนนี้อยู่อำเภอทาคำทูจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นพระเอกใหม่นางเอกใหม่ศิลปินภูไทยนะครับ พระเอกนุกเกอร์วงศิลป์ นางเอกแก้วณัฐการ ขอเป็นพี่เป็นน้องขอเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องเด้อ
ขอบคุณครับสวัสดีพี่น้องครับผม ลมบอยบอยเดือดอ่อนๆกว่าตะวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาหล่นบนแก้มเห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราไร้ค่าหมดราคาในสายตาเจ้านั้นเอ็ง เลิกจานน้ำบอกเคขาสักวันแต่ทำไมเธอแรงน้ำใจต่อกันตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคาม มองริมน้ำและแกงเลิกจัดเสท่านนำของใหญ่มองริมน้ำและแกงเลิกจัดเสท่านนำของใหญ่ใจคนบอกของละเพื่อนำแกงเลยพวกเขาใหญ่ตัวให้พี่มาคอยเต่าเสียบอยผู้เดียวคืออายเป็นคนฝ่ายพี่ชายของหูอยู่ว่าบอกกับหูมาจบแล้วหาเขาไอ้กับเจ้าอยู่แกงเลิกจานเคยสาบานตัวกันนอนออกเป็นคนมองแต่ว่าลอยให้เมื่อกี้เส้นใจของไอ้ข้างแน่ฮักไหลเท่ๆคนแท้แม่นเฮา เขาพวกกันดูตะวันตกดินไอ้น้ำตาดินคนแก่งเห็นเขากอดกันอยากพุทธสายลมที่ไอ้ใส่ตาคู่นั้นเขาฟินดินเนอร์บ้านกันแต่เรานั่งกันใจอยู่ แกงเลิกจันเข้ามาเลิกใจ หนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาดูดดื่มเห็นภาพปาตาว่าต้องบอกแล้วก็รู้ว่าลืมสุดท้ายไอ้มานั่งซึมอาศัยเดียวได้น้อยใจ เจ้าพี่น้องเจ้า มันเคยนัดกันเคียงไก่มันเคยนัดกันเคียงไก่ไปได้น้องพวกเจ้าแทนทีแกงเลิกจัดมาเคยเล่นจำจีจำจีอ๋อจำจีจำจีก็เซลฟี่เซลฟี่ละเป็นคู่กันแขนขาสั้นละใจไออ่อนแรงเหลือแห้งอาสัญญาหักไปแกงเลิกจัดมันเคยสาบานไว้ พวกเขามา สังหารใจ แค่เด้ น้องเออเออเออ ขอบคุณและบ้านน้ำใจจากพี่ตุ๊กครับเด้อครับผม
ขอบคุณรางวัลที่ได้มอบให้นะครับ ให้มาลอยให้กับขึ้นลอยเท่าพันเท่าเด้อ ขอบคุณแฟนคลับเอกนุกเกอร์นะครับ น้องแก้วรัตการต่อครับ
เสียงกาวอนใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่ มาได้ยินเสียงวิหกนกกา รำเพอหาเหมือนว่าจะ ตาม มองดูฟ้าภูเขาน้อยใหญ่น้องมานั่งให้หวนพอกาไทยกันคืนหนึ่งไม่ปะพนาวันไอ้บ่หันด้วยใจขึ้นคงลงหินคอยก็น้อยก่อนใหญ่ยังหาสองไอแนมในก็บ่เห็น กระเซ็นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาบดินลงคิดหอดเด้คอยกอดให้บรรจงผูกแขนนวลอนงเดินดูดงทงไพรกราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาล้นเท้าย้อนผู้บ่าวเข็มมาราชใจ ดำ ไอ้บ่จำเลยบ่ สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปีไอ้เอ้ยสั่งมามีซีรีสายลมดีๆน้องนี่ยังเฝ้ารอคอย โอ้ยอย่าคอยเอินหูเอินหาว่าจะบ่ได้ปานแฟนแฟนผู้หรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจอะไรได้ทางน้องลมตีต้องดังมาไว้ไว้ว่าละว่าไว้ไว้ใจมอยละแมงแมงอีห่วงลมต้องน้อยใจ อยู่ในน้องรอเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนตามภูเขาเราพาผู้แก้มปลาขึ้นมาได้ทอนมากอดหอมแก้มมานอนมากอดหอมแก้มมานอนไอ้นวลอ่อนสอนอายเคยดอมดม ใส่ลมต้นหูดังตามใส่ลมมาต้นหูดังตามจากหูข้ามมาในเท่านั้นเสียงเอินสั่งน้ำลมเย็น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 ได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคนเก่าห้าสองเฮาอย่าให้แม่เมาให้ขึ้นมาทางสิเมืองเด้อสิเมือง เด้อ
น้องแก้วนันทการ ผู้สาวจากอำเภอท่ากระโต้จังหวัดกาฬสินธุ์ สวดๆจังหวัดนะครับ โอ้ยขันพอขอกันเลยสิบไรเนาะบัดตบมือ
ครับ
ครับพิธีกรน้องใหม่ นะครับแอนดิวชัชวาน
ครับ
ครับฝากไว้กับรักแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับวันนี้ศิลปินรุ่นใหม่ นะครับมาสังกัดกับศิลปินผู้ไทยนะครับเพิ่งปีแรกแมนพิธีกร นะครับน้องแก้วนันทการกับเพิ่งมาปีนี้ อายุเท่าไหร่แล้วหนู
อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ
สิบเจ็ดปีอยากเป็นนางเอกหมอลำขอแรงเชียร์แรงใจจากรักแฟนเพลงแฟนหมอลำขอให้น้องได้ตามฝัน อาพบพ่อที่น้องฝันไปกันแล้วกันอันนั้นแม่นชุดแดงๆนั่นเบานุกเกอร์วงศิลป์ครับ
ครับผมสวัสดีทักทายพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับผม
ผู้เบาจากกระเบื้องน้ำสม สาสาเหตุเป็นอย่างคือจังได้ฉายาวงศิลป์
ครับผม
มันได้ยากเติบอยู่เด้ นะครับผู้ใดก็อยากได้วงศิลป์ปาราวาคือจังนี่ละอุไรพรนี่ละผู้ใดก็อยากได้ขันได้แล้วก็ดีใจหลายอันนั้น
ครับ
แอนดิวชัชวาน ประทับใจพ่อวี่มองไหนจึงได้เป็นพิธีกรเอาชุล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 จ้า
อะไรบอก
ประมาณนี้
มองได้ครับพ่อมองใดประทับใจมองใด
อันมองมองมองก็ภาษาต่างชาติเนี่ย
โอ
พ่อ้วี่มาก็ได้รับจอกออกมา
ครับ
อันนี้พิธีกรดอกไม้อายุจะปีแล้วล่ะ
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปีมีแต่คนหลุดไหมทั้งนั้น พ่อลูกเกอร์อายุจะปีแล้วลูก
ผมยี่สิบสี่จะยี่สิบห้าครับพ่อ
ครับผู้เบาจากอำเภอน้ำสมสาเหตุหยังจังได้เอามาเป็นพระเอกในนี่เป็นหยังจังได้ใส่วงศิลป์แล้วพออยากให้เจ้าโว้สดสดร้องสดสดให้พี่น้องได้ฟังเบิงสดสดนี่คือเอาพอครู่เมืองอุดร ผู้ชายเนี่ยเปิดมายิงผู้ชายพอครู่เมืองอุดรเนี่ยคือตำนานก็คือ พี่ใหม่พี่ลุงพรสดสดให้พี่น้องฟังแก้บากกันนะพละทอดหนึ่งค่านี่
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบากในแต่ละวันพี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรักใครหนอจะร่วมทางได้
สวดสัว พอวี่มักมองนี่ล่ะมักมองเสียงหลายๆเสียงใหญ่ๆว่ามันคือเจ้าของก็เลยอนุญาตให้ใช้วงศิลป์เลยฝากไว้สำหรับแฟนเพลงแฟนหมอลำในหน้าเวทีและก็ต่างชาตินำติดตามตั้งในสดก่อนนะครับคนคนนี้นะครับพ่อแม่เอามาฝากว่าจะเป็นนางเอกหมอลำ
ครับ ครับ
คณะเพิ่นบ่ให้เป็นนี้เต้นก็เอาพะนะบอกพ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็เลยโอเคเอามาฝากไว้กับวี่ดรอปเลี้ยงไว้ครับพี่น้องดรอปอยู่มอไหนกว่าอีหล่ะ
อยู่มสี่จ้ะพ่อ
มสี่แล้วต่อกศนอยู่ในตอนนี้นะครับความใฝ่ฝันของอีหลาอยากเป็นนางเอกหมอลำพอวี่ก็พยายามจะสร้างหนูให้คนรู้จักคำว่าแก้วณัฐการเกินเกินสดสดให้เพิ่นฟังแสบๆจักบาทเอาแสบๆเด้บ่เอาผมบ่แสบครับจากไหนไหมหนึ่งโลกเร็ว เรียกซา จ้า
ก้าวขึ้นรถไฟใจสาวสำน้อยคอยห้ำห้อง ต้องจากพี่น้องพ่อแม่ที่หามาไกลห่างเมืองหลวงคนว่าหัวช่างแสนกว้างกลัวจะหลงทางหลงคำเว้าทำให้ช้ำใจ
สวดสว ครับ เอิ้นเพิ่นว่าดาวดวงใหม่ดาวไกลหน่อยก็ว่าได้เนาะครับฝากนางเอกหน่อยศิลปินตัวไทยไว้น้ำแม่กันแล้วกันวันที่ยี่สิบเก้านะครับมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนางเอกใจสีมานะครับสิขึ้นมาแบบไหนสิพบพ่อกันแบบไหนวันที่ยี่สิบเก้านะครับติดตามไลฟ์สดนะครับกลุ่มปิดของพวกเรานะครับศิลปินภูไทยอ้าแขนรับพี่สาวน้องแก้วน้องก้อยชลนี นะครับพี่น้องเบิ่งกันเหมือนอันที่ยิบเก่าเด้อสอดแจงไปนับกันว่าก้อยชลนีสิขึ้นมาอยู่ในบทบาทในบทวิธีศิลปินภูไทยสำหรับพวกเราศิลปินภูไทย น้องวีนะครับปากแซงน้องสมปากเซไม่ได้มา ครับกูปรับกันบ่ได้มานะพวกเราจากทางฝั่งซ้ายขันมามันเสียหลายคนเพราะฉะนั้นมื่อนี้พอวีมานะครับน้องแก้วมาเบานุกเกอร์เบาเอ็นเดี่ยวมาสี่คนขอบคุณทุกท่านหน้าเวทีขอบคุณพี่น้องที่ตามตั้งไรสดสำหรับผู้ไทยเฮาเอาไว้เพียงแค่นี้พบนะครับรายการต่อต่อไปของเสียงวิหคเสียงอีสานนะครับแม่นจักรพันธ์ต่อไปขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าพี่น้องแฟนๆครับ